ครั้งนี้ก็มาทำกูพลาดอีก
เฮ้ยเนี่ย เอาไงพวกมึงเอาไง
อย่าให้มันมากไปนะ
ไม่เยแพรมันชอบทานหรือเปล่า
ไอ้เก่ง
จริงจริง กูเห็น จะโดนตบ ผมเห็นสายตาตั้งแต่ EP แรกๆแล้วตั้งแต่ EP แรกๆแล้วเดี๋ยวโดนตบเดี๋ยว
ไม่เห็นผมไม่เห็นรู้เลยว่ามีซีนนี้ด้วย งง
เขาเป็นเพื่อนกันลูก ไม่บอกด้วยประเด็น
ก็ทำไปเลยเดี๋ยวกอดคนนั้นเดี๋ยวกอดคนนี้เดี๋ยวจับมือคนนั้นจับมือคนนี้เจกับเขตอยู่ด้วยกันก็ได้
ไม่ต้องไปเรียกคนอื่นนะ